มีคำถามมานะครับว่าปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ปั๊ม ไฟ เอ ซี ไฟบ้านนะครับ ถ้าแดดไม่แรงเนี่ยปั๊มน้ำจะทำงานได้ไหมนะครับ ทำงานเนี่ย ไม่ได้ <laughs> นะครับ ถ้าถ้าเราคำนวณแผงพอดีเกินไปนะครับ ยกตัวอย่างว่าที่ผมใช้นะปั๊มน้ำขนาดสามแรงม้านะครับเวลาเราคำนวณเนี่ยเราก็ไม่ได้คำนวณแค่เอา สองพันสองร้อย วัตต์มา มาใช้นะครับเราก็คำนวณเผื่อไปสักสองเท่าไปเลยนะครับ ก็เราอาจจะใช้ประมาณเก้าแผงไปเลยนะครับเช่นแผงละหกร้อยวัตต์นะครับก็ ห้าพัน กว่าวัตต์นะครับมันก็เกินเกินไปตั้งเยอะเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่เกินสเปคของอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันต้องการแรงดันไฟประมาณสี่ร้อยกว่าโวลต์สี่ร้อยห้าสิบโวลต์นะครับพอเราต่ออนุกรมกันไปเนี่ยมันก็ได้ประมาณ สี่ร้อยไม่ถึงสี่ร้อยห้าสิบนะครับตรง วี โอ ซี มันนะครับก็ไม่เกินสเปคแต่เราอาจจะใช้แผงเยอะนิดนึงนะครับเราก็อาจจะใช้เผื่อไปนะครับเผื่อเผื่อสักสองเท่า เพราะว่าเวลาที่แดดมันแบบไม่แรงนะครับอย่างน้อยแดดมันไม่แรงเนี่ยแดดมันอ่อนๆเนี่ยปั๊มมันก็ยังทำงานได้เพราะว่า มันก็ได้กระแสเพิ่มขึ้นนะครับก็ตอบคำถามนี้ก็คือถ้า ถ้าแดดไม่แรงเนี่ยปั๊มจะทำงานได้ไหมถ้าเราไม่ได้คำนวณเผื่อเลยก็อาจจะทำงานไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราเผื่อไว้สักนิดนึงนะครับเผื่อแผงเป็นเท่าตัวเลยนะสองเท่าตัวเลยนะอย่างน้อยแดดไม่แรงเนี่ยปั๊มก็ยังทำงานได้นะครับก็ ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับใครอยากติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆเกี่ยวกับระบบน้ำก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับหรือกดแชร์ให้เพื่อนด้วยเป็นกำลังใจนะครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ